คำว่าเสื้อฟุตบอล ในเมื่อผมชอบ ผมก็ต้องซื้อเก็บสะสมเอง ผมไม่เคยเบียดเบียนนักฟุตบอลคนไหน เสื้อฟุตบอลทั้งหมดที่ผมมี ผมไม่เคยเก็บตามใคร แต่ผมมีนักสะสมเสื้อบอลรุ่นพี่ที่เป็นแบบอย่าง มีแนวทางเป็นแบบอย่างในการเก็บสะสมเสื้อฟุตบอลของผม ที่ผมเก็บสะสมเสื้อนักฟุตบอลก็เพราะว่าผมชอบ แต่ไม่ใช่เพราะว่าผมอยากรู้จักหรือตีสนิทกับเขา ขอแค่ผมได้คุยกับเขาบางโอกาสก็เพียงพอแล้วครับ ผมเข้าใจว่านักฟุตบอลทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง แค่ซ้อมทุกวันนี้ก็เหนื่อยมากพอแล้ว ถ้าจะให้มาคอยซัพพอร์ต คอยตอบสนองความต้องการของแฟนบอลทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้ นักฟุตบอลที่เราชื่นชอบ สุดท้ายแล้วในเมื่อเขาแขวนสตั๊ดหรือเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ เขาก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งนั่นแหละครับ มีหลายคนถามว่า ไม่ขอเสื้อนักเตะหรอ พี่เขาไม่ให้เสื้อบอลมาบ้างหรอ ไม่ดีกว่าครับ ผมอยากได้ ผมเก็บตังค์ซื้อเองดีกว่า ไม่อยากไปรบกวนเขา ผมรู้ดีว่ามีแฟนคลับมากมายที่อยากได้เสื้อ